หมอธรรมอัญเชิญเจ้าพ่อนิลกาฬประทับร่างเลขโผล่สามตัวตรงๆ บริเวณศาลเจ้าแม่นิลกาฬบริเวณใกล้เคียงกับศาลเจ้าแม่เกล็ดแก้ว โคนต้นโพอาถรรพ์ วัดกลางถนนพุทธสถานวัดแจ้งหมู่ที่หนึ่งตำบลชัยภูมิอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง พบหมอธรรมชาวตำบลพะเนียด อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ได้เดินทางมาทำพิธีขอตัวเลขเจ้าพ่อนิลกาฬหลังจากได้ไปเข้าฝันชาวบ้าน พร้อมให้เลขเด็ดได้โชคมาอย่างต่อเนื่อง โดยหมอธรรมได้นำสายสิญจน์มาผูกโยง โดยรอบบริเวณศาล พร้อมตั้งขันน้ำมนต์จุดเทียนสร้างน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์จุดธูปบริกรรมคาถา ใช้ฝ่ามือร่ายคาถาในหยดน้ำตาเทียน อยู่สักครู่ใหญ่ แล้วอัญเชิญเจ้าพ่อนิลกาฬลงประทับร่าง มีเสียงขู่คำรามคล้ายงูใหญ่พร้อมกับใช้นิ้วมือเขียนตัวเลขลงในพื้นดิน และทางผู้ติดตาม ได้นำกระดาษและปากกา เขียนเป็นตัวเลขสองห้าเจ็ด และได้โชว์นิ้วขึ้น ก่อนออกจากร่างไป เจ้าพ่อนิลกาฬเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมามีหญิงสาวอายุประมาณสี่สิบปี เดินทางมาจากกรุงเทพและได้เล่าเรื่องให้ยายวัยเจ็ดสิบห้าปีบริเวณวัดแจ้งฟังว่าเจ้าพ่อนิลกาฬเป็นพญานาคสีดำ สิงสถิตอยู่ภายในรูปปั้นพญานาค แต่ถูกนำมาทิ้งไว้บริเวณโคนต้นโพ บริเวณใกล้เคียงกับศาลเจ้าแม่เกล็ดแก้ว โคนต้นโพอาถรรพ์วัดกลางถนนและบอกว่าตอนนี้หมดเรี่ยวแรงทรมานมาก เกล็ดแห้งแสบตัวไปหมดแล้วให้ช่วยอัญเชิญเจ้าแม่นิลกาฬไปใส่อ่างน้ำให้ที แล้วจะให้โชคลาภก้อนโต ต่อมาหญิงสาวจากกรุงเทพและคุณยายวัยเจ็ดสิบห้าปีได้เดินตามหาซากพญานาคตามโคนต้นโพในบริเวณวัดแจ้งที่มีต้นโพอยู่เป็นจำนวนหลายต้นแล้วก็ต้องตะลึงเมื่อพบว่ามีรูปปั้นพญานาคสีดำตาสีแดงขนาดใหญ่ถูกทิ้งขว้างกองอยู่โคนต้นโพส่วนหญิงสาวคนดังกล่าวดีใจมากที่พบเจอรูปปั้นพญานาค บอกว่าเป็นจริงดังในฝันแล้วได้ไปซื้ออ่างน้ำมาตั้งไว้ที่โคนต้นโพพร้อมอัญเชิญรูปปั้นพญานาคเจ้าแม่นิลกาฬลงไปในอ่างน้ำเพียงครู่เดียวเจ้าแม่นิลกาฬได้เข้าแฝงร่างชาวบ้านคนหนึ่ง บอกใบ้ตัวเลขให้หญิงสาวคนที่เดินทางมาตามหาเจ้าแม่นิลกาฬ นำไปเสี่ยงดวง เมื่องวดที่ผ่านมาได้โชคกว่า สองแสน บาท และได้เดินทางตั้งศาลเจ้าแม่นิลกาฬให้สาวงาม ชาวบ้านทราบข่าวต่างเดินทางมาขอเลขเด็ดนำไปเสี่ยงดวงก็ถูกมาตลอด และมีการนำอ่างน้ำขนาดใหญ่มาวางตกแต่งจนสวยงาม และมีชาวบ้านเดินทางมาขอเลขเด็ด และพิธีเข้าทรงขอตัวเลขเพื่อนำไปเสี่ยงดวงกันอย่างต่อเนื่อง